ครับคือเรื่องลิขสิทธิ์และสิทธิบัตรสำหรับนักออกแบบเนี่ยนะครับ ที่เราได้ประโยชน์มาก เพราะว่าท่านอาจารย์ท่านนี้ท่านเขียนหนังสือเรื่องนี้เลยนะครับหนึ่งเขียนหนังสือเรื่องนี้ เขียนบทความเรื่องนี้ แล้วก็เขียนตำราเรื่องนี้นะครับนะครับ ท่านเขียนหนังสือชื่อลิขสิทธิ์นะครับ หลักกฎหมายและแนววิธีปฏิบัติเพื่อการคุ้มครองและแสวงหาประโยชน์จากงานสร้างสรรค์อันมีลิขสิทธิ์ อันนี้นะครับเราจะได้ประโยชน์จากอันนี้มาก แล้วก็ท่านเขียนตำราชื่อสิทธิบัตรนะครับ เกี่ยวกับหลักกฎหมายและแนววิธีปฏิบัติต่างๆนะครับ แล้วก็ท่านมีบทตีบทความตีพิมพ์เนี่ยต่อเนื่องมาเป็นเวลายาวนานมากนะครับ แล้วก็ท่านอ่านบทความของนักศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาเอกที่จะไปลงในวารสารนะครับ ท่านเป็นผู้อ่านหรือเป็น peer review นั่นเองนะครับ
วันนี้ผมจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณชั่วโมง เศษๆถึงชั่วโมงครึ่งในการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของ ลิขสิทธิ์และสิทธิบัตรเกี่ยวกับเรื่องของนักออกแบบ โดยเฉพาะ ผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง งานของคณะศิลปกรรมศาสตร์เป็นหลักนะครับ หลังจากนั้นก็ จะ ยกตัวอย่างเปรียบเทียบว่าถ้างาน ที่นักศึกษาสร้างสรรค์มาแล้วเนี่ยจะได้รับความคุ้มครองหรือได้รับประโยชน์อย่างไร ผมขึ้น ภาพ ของที่ลูกสาววาด นะครับ ภาพที่ลูกสาววาด ลูกสาวผมเนี่ยเขาต้องการแสดงว่าเขาอายุสี่ขวบ แต่เขาเขียนผิดเป็น ปีสี่นะครับ ภาพนี้ที่ขึ้นขึ้นมาเนี่ย ในความเห็นของนักศึกษา นักศึกษาคิดว่าหรือท่านผู้เข้าฟังคำบรรยายคิดว่ารูปนี้เนี่ย จะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายลิขสิทธิ์หรือสิทธิบัตรหรือไม่อย่างไร ถ้าได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ลูกสาวผมเนี่ยจะมีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในการแสวงหาผลประโยชน์จากงาน ชิ้นนี้ บุคคลใดนำงานชิ้นนี้ออกไปทำซ้ำดัดแปลงหรือเผยแพร่ โดยไม่รับอนุญาตจากลูกสาวผม ถือว่าเขาทำละเมิดลิขสิทธิ์ ถ้าถ้างานชิ้นนี้ได้รับ การรับรองและคุ้มครองตามกฎหมาย เผอิญเฉลยไปแล้วว่าตามกฎหมายลิขสิทธิ์ ได้หรือไม่นะครับ มีตัวอย่างประกอบ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเนื่องจากผมทราบว่าทางคณะศิลปกรรมศาสตร์จะนำ คำบรรยายในวันนี้ของผมเนี่ยไป เผย เผยแพร่ในในรูปของคำสอนต่อนักศึกษาคณะอื่น โทษในในในคณะเดียวกันในระดับชั้นปีอื่นนะครับ งั้นผมจะบรรยายเป็นลำดับลำดับไปโดยมี เนื้อหาตาม PowerPoint โดยหลักบางทีถ้าสอนในคณะตัวเองก็จะบรรยายแบบพูดยาวไปแล้วค่อยกลับมา แต่นี่อยากบรรยายให้เป็น step step เพื่อจะได้นำไปใช้เป็น การประกอบการสอนได้นะครับ ในครั้งหนึ่งเนี่ย ผมรู้สึกไม่สบายใจมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วได้รับรางวัลชนะเลิศภาพวาด จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ค่อยสบายใจว่าตัวเองเนี่ยได้มาเพราะละเมิดลิขสิทธิ์หรือไม่นะครับ ภาพที่ผมวาดในสมัยนั้นคือตอนนั้นผมอยู่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ซึ่งเป็นมัธยมศึกษา ปีสุดท้ายในปัจจุบันก็คือมัธยมศึกษา มัธยมศึกษา อะไรนะมัธยมศึกษาปีที่สามประมาณนั้นนะฮะของผมของผมเป็นรุ่นสุดท้ายปรากฏว่าภาพวาดที่ผมส่งไปเนี่ยได้รับรางวัลชนะก็คือชนะนักศึกษาชั้นปีสูงคือชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าหรือปัจจุบันก็คือมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับภาพที่ผมวาดเนี่ยคือภาพนี้คือเป็นภาพลูกโลก แล้วเป็นมือมือจับมาแบบนี้แล้วผมก็วาดลงไป และผมเขียนข้อความประกอบภาพว่า ถ้าโลกของเราเนี่ยอยู่ในอุ้งมือของเผด็จการ โลกเราจะเป็นอย่างไร ปรากฏว่าได้รับรางวัลชนะเลิศซึ่งผม ประหลาดใจมากว่าทำไมผมได้รับรางวัลชนะเลิศทั้งที่ภาพวาดตรงนั้นเนี่ยผมได้ไปนำ มาจากภาพวาดของคนอื่นแล้วมา วาดลงไป แต่ที่ชนะผมเข้าใจว่าเป็นเพราะว่าเขาไม่ทราบว่าภาพนี้เคยปรากฏอยู่ในที่อื่นแล้ว และที่ชนะใจกรรมการอาจจะเป็นเพราะข้อความที่ผมเขียนลงไป ในวันนี้เนี่ยผม หลังจากที่ศึกษากฎหมายเรื่องลิขสิทธิ์ทั้งในและต่างประเทศมาผมพบว่างานของผมเนี่ย น่าจะ น่าจะหรือควรที่จะขออนุญาตจากเจ้าของผลงานภาพนั้นซะก่อน นะครับ แต่ในข้อความที่ผมเขียนนี่ผมได้ลิขสิทธิ์ของผมแน่นอน เพราะว่าผมสร้างสรรค์ขึ้นมาเองแต่อย่างไรก็ตาม ในวันนี้ผมลงมานั่งคิดหลังจากที่ศึกษามาแล้วถ้าผมเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญของภาพวาดที่ผมเอามาใช้ ยกตัวอย่างนะครับถ้าผมใช้วิธีแบบนี้แทนที่จะใช้มือจับ ฐานลักษณะแบบนี้ผมคว่ำลงมาแบบนี้นะครับ นะผมผมผมคว่ำลูกโลกมาแบบนี้ และผมก็ให้แสงสีเส้นในลักษณะที่แตกต่างไป แรงเงาต่างๆแตกต่างไปแล้วเป็นลักษณะอย่างนี้และใช้ข้อความเดิม ฉากประกอบต่างๆเปลี่ยนแปลงไปผมเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เป็นสาระสำคัญของภาพ ผมเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เป็นสาระสำคัญของภาพ เช่นนี้ผมจะสามารถเคลมหรือกล่าวอ้างว่าผมเป็นผู้สร้างสรรค์งานซึ่งได้รับ ซึ่งได้รับ ลิขสิทธิ์ซึ่งมีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว แต่ต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เป็นสาระสำคัญถ้าลูกโลกของเขาระบายด้วยสีฟ้าผมอาจจะเป็นจะต้องระบายด้วยสีอื่นหรือให้แสงสีแสงเงาที่แตกต่างไปอย่างเป็นสาระสำคัญนะครับ นั่นนั่นนั่นคือสิ่งที่ผมผิดพลาดมาตั้งแต่อดีต ผมไม่สามารถที่จะ เรียนคณะศิลปกรรมศาสตร์หรือสถาปัตยกรรมศาสตร์ในสิ่งที่ผมใฝ่ฝันตอนเด็กๆได้ ผมชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งของจังหวัด มีคนบอกว่าผมควรเรียนคณะสถาปัตยกรรม แต่ผมบอกว่าผมไม่มีความคิดสร้างสรรค์ เนื่องจากผมต้องไปก๊อปปี้ไอเดียของคนอื่นมา แล้วผมก็ให้มาดัดแปลงต่อเติม นั่นนั่นคือสิ่งที่ผมจำเป็นจะต้องผมเปลี่ยนสายมาเรียนเป็นคณะนิติศาสตร์ ซึ่งสามารถไปจำหลักตัวบทกฎหมายแล้วมาใช้ได้ ซึ่งไม่ถือว่าเป็นการละเมิดงานของใคร เพราะกฎหมายไม่ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ต่อมา สิ่งที่ผมอยากจะตั้งเป็นตัวอย่างหรือเป็นคำถามถามท่าน ผู้มีเกียรติที่เข้าฟังการบรรยายในครั้งนี้นะครับ ว่าอย่างนี้เนี่ยผมจะได้รับการคุ้มครอง จากลิขสิทธิ์หรือสิทธิบัตรหรือไม่ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมลงลิฟต์มา ไม่รู้ว่าผมเสียมารยาทหรือเปล่า ผมควรที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะขอขอประทานโทษนะครับ ควรสะบัดรังแคออกจากเสื้อผมซะก่อนเผอิญผมเนี่ยบางทีทำงานมากจนเกินไปเขียนหนังสือไม่มีเวลาสระผม ก็มีรังแคเยอะแล้วบางทีใส่เสื้อสีขาวสีดำก็ติดลงมา ปรากฏว่าเข้าไปในลิฟต์คือผมไม่เสียมารยาทบอกควรจะปัดแล้วก่อน ปรากฏว่าเข้ามาในลิฟต์ปรากฏว่านักศึกษาก็อยู่ในลิฟต์หลายท่านด้วยกัน มีสองคนก็ซุบซิบกันบอกว่าโอ้โหหิมะตกทำให้ผมได้ยิน ผมผมผมคงจะ ทำความลำบากใจให้แก่นักศึกษาสองท่านนั้นรู้สึกลำบากใจนะครับผมก็นั่งคิดดูเมื่อกี้นี่นั่งทานข้าวอยู่เมื่อกลางวัน ถ้าเกิดผม สร้างสรรค์งานแบบนี้ขึ้นมา ผมสร้างสรรค์งานในลักษณะนี้ขึ้นมาก็คือว่า ผมจะ ผลิตคิดค้น ผ้า ซึ่งถ้าหิมะเนี่ยมันตกลงมาเสื้อของผม หรือรังแคตกมาเสื้อผม มันจะหลุดออกไปทันทีเลย มันไม่สามารถเกาะติดได้ นะครับ ผมคิดค้นผลิตภัณฑ์ออกนี้แบบนี้ออกมานะผมคิดค้นออกมา ในขณะเดียวกันผ้าที่ผมคิดค้นออกมาเนี่ย มันไม่บางเบาที่สวมใส่สบาย เพราะว่า เพื่อ ผลประโยชน์ของการที่ไม่ให้ รังแคติดอยู่ที่เสื้อของผมได้ ผมก็เลยออกแบบลวดลายของผ้า ต้องมีลักษณะที่ใส่แล้วดูนุ่มสบาย เป็นลวดลายที่ดูโปร่งพลิ้วสบาย คำถามก็เลยตามมาว่า การที่ผมคิดค้นหรือคิดทำขึ้น ซึ่งผ้าซึ่งทำให้รังแคไม่สามารถเกาะติดเสื้อได้ ในขณะเดียวกันผมก็ออกแบบลวดลายของผ้า ซึ่งมีลักษณะดูแล้วใส่นุ่มนวล ดูเหมือนผ้าไม่มีลักษณะที่ทำความลำบากกับคนใส่เลย ลักษณะเช่นนี้เนี่ยไม่ว่าการออกแบบ ลาย ลวดลายหรือสีของผ้าที่ผมคิดค้นขึ้น จะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายที่กล่าวมาก็คือลิขสิทธิ์หรือสิทธิบัตรหรือไม่ นะนี่ผมเปิดเป็นประเด็นคำถามตรงนี้นะ เพราะผมเข้าใจว่าถ้าเราตอบสองคำถามนี้ได้ นักศึกษา ท่านคณาจารย์ที่เป็นนักจิตรกรรม นักสถาปัตยกรรม หรือสถาปนิกก็สามารถที่จะ สร้างสรรค์งานแล้วสามารถที่จะ ได้รับการรับรองและคุ้มครองในการแสวงหาผลประโยชน์จาก งานที่สร้างสรรค์ขึ้นโดยไม่ต้องกังวลใจว่า เราจะถูกทำละเมิดงานอันมีลิขสิทธิ์หรือสิทธิบัตรของเราหรือถ้าเราถูกบุคคลใดมาฝ่าฝืนหรือละเมิด งานอันมีลิขสิทธิ์หรือสิทธิบัตรของเราเราจะ ใช้กฎหมายเพื่อเรียกร้อง ค่าสินไหมทดแทนหรือนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษอย่างไร ในขณะเดียวกันก่อนที่เราจะได้มา ซึ่งงานมีลิขสิทธิ์หรือเราจะได้มาซึ่งงานที่รับความคุ้มครองตามสิทธิบัตรนั้นเราจะต้องดำเนินการอย่างไรซึ่งลักษณะของสองอย่างเนี่ยแตกต่างกัน การที่ได้มาซึ่งงานมีลิขสิทธิ์สามารถที่จะ ได้รับความคุ้มครองทันทีถ้า สร้างสรรค์งานขึ้นและงานนั้นเข้าหลักเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนด ไม่จำเป็นต้องไปจดทะเบียนแต่ในขณะที่ถ้าสร้างสรรค์งานและงานนั้น เป็นงานที่จะขอรับความคุ้มครองตามสิทธิบัตร นักศึกษาหรือท่านผู้มีเกียรติจะต้องขอจดทะเบียนต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้รับความคุ้มครองนะครับนี่เราจะมา พูดในภาพกว้างก่อนแล้วหลังจากนั้นผมก็จะบรรยายทีละ step step เพื่อย้ำในสิ่งที่สำคัญจะได้เข้าใจและนำไปใช้ได้นะครับ ผมมีคำถามอีกคำถามหนึ่ง ผมมีคำถามอีกคำถามหนึ่งเผอิญผมมองท่านอาจารย์ที่ เคยเชิญผมไปดู งานที่ เขาจัดเกี่ยวกับเรื่องภาพวาดของเขาเผอิญวันนี้ท่านไม่มานะครับผมจำจำ จำชื่อท่านไม่ได้ท่านเคยชวนผมไปดูงาน ที่ท่านวาดภาพแล้วแสดงเรื่องนิทรรศนิทรรศการศิลป์ ที่จุฬา ผม ไปนั่งนั่งนั่งข้างหลังเจอเจอแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าวันนั้นอ่ะผมไปผมไปผมไปดูผมไปดูงานของท่านนะแล้วผมเกิดถูกใจภาพของท่านขึ้นมา สมมติภาพเนี้ยเอ้ยอาจารย์ขายเท่าไหร่อ่ะ ถ้าอาจารย์บอกว่าขาย ก็ต่อรองราคากันผมบอกว่าเนี่ยผมซื้อภาพเนี้ย ห้าร้อยบาทสมมติผมซื้อห้าร้อยบาทนะไม่มีมีคดีที่ผมจะพูดให้ฟังถ้าผมซื้อไปห้าร้อยบาท ต่อมาปรากฏว่า ภาพที่ท่านขายให้ผมเนี่ย ผมเอาไปผลิต เป็น บัตรอวยพรหรือบัตรสคส นะบัตรอวยพรหรือบัตรสคส แล้วต่อมาก็มีบริษัทผู้ประกอบการรายหนึ่งก็เห็นเอ้ยมันสวยดี เอาสคสที่ผมพิมพ์ขึ้นจากภาพวาดที่ผมไปซื้อมาเนี่ย เอาไปขายต่อ คำถามก็คือท่านอาจารย์ที่เป็นเจ้าของภาพวาด ที่ขายภาพวาดนี้ให้ผมในราคา ห้าร้อยบาท และผมก็เอาภาพนั้นมาทำเป็นบัตรสคส แล้วก็มีบริษัทผู้ประกอบการเอาภาพสคสนี้ไปขายต่อ กรณีเช่นนี้เนี่ยผมสามารถทำได้ไหม หรือผู้ประกอบการทำได้ไหมหรือสิทธิ์ของท่านผู้เป็นเจ้าของภาพวาดที่แท้จริง จะ ฟ้องร้องหรือว่าปล่อยเลยตามเลยให้ผมแสวงหาผลประโยชน์หรือปล่อยให้ผู้ประกอบการแสวงหาผลประโยชน์ต่อไป นะครับนี่ผมทิ้งเป็นเป็นประเด็นเอาไว้อ่ะนี่เรามาเริ่ม เรื่องไปทีละลำดับนะครับเพื่อไม่ให้ ไม่ให้เสียเวลาจนเกินไป ถ้าในระหว่างที่ผมบรรยายถ้าเกิดมีคำถามใดก็ ก็เรียนเชิญนะครับถ้าเกิดผม ตอบได้ถ้าเกิดมันเกี่ยวข้องกับเรื่องตรงนั้น ลิขสิทธิ์กับสิทธิบัตรเนี่ย เป็นทรัพย์สินทางปัญญา เป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่สำคัญ หัวข้อที่ผมได้รับเชิญให้มาพูดก็คือเรื่องลิขสิทธิ์กับสิทธิบัตรสำหรับนักออกแบบผลิตภัณฑ์อย่างไรก็ตาม ผมเห็นว่า คณาจารย์ในคณะศิลปกรรมศาสตร์รวมทั้งนักศึกษาเนี่ยอาจจะ มีผู้สร้างสรรค์งาน ที่นอกเหนือจากการออกแบบผลิตภัณฑ์อาจจะเป็นงานจิตรกรรมสถาปัตยกรรมงานภาพพิมพ์งานภาพถ่ายผมก็เลยจำเป็นจะต้องวางพื้นฐานของทรัพย์สินทางปัญญา ไว้ด้วยนะครับ นะสิ่งที่จะพูดก็คือ หลักๆแล้วก็ งานออกแบบผลิตภัณฑ์กับงานศิลปกรรมที่ผมว่าที่ผมพูดมาก็คืองานภาพพิมพ์ งานสถาปัตย์งานจิตรกรรมจะพูด ประกอบไปด้วยนะครับ ก็จะอธิบายหลักกฎหมายเกี่ยวกับสิทธิบัตรแนววิธีปฏิบัติที่กำหนดไว้ในกฎหมาย แล้วก็จะพูดถึงหลักกฎหมายลิขสิทธิ์รวมทั้งแนวปฏิบัติที่กำหนดไว้ในกฎหมายด้วยถ้าพูดถึงตรงนี้ปุ๊บ น่าสนใจก็คือว่าแนวปฏิบัติที่กำหนดไว้ในกฎหมายของ สิทธิบัตรกับแนวปฏิบัติที่กำหนดไว้ในกฎหมายลิขสิทธิ์นี้แตกต่างกัน ถ้าจะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายลิขสิทธิ์ ผู้สร้างสรรค์ผลงานได้รับการคุ้มครองทันทีที่สร้างสรรค์งานขึ้น ไม่ต้องไปจดทะเบียน แต่อย่างไรก็ตาม เพื่อให้เป็นหลักฐานว่าเราเป็นเจ้าของงานอันมีลิขสิทธิ์ เราสามารถที่จะไปจดแจ้งข้อมูลที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าประสงค์จะ ขอรับความคุ้มครองตามสิทธิบัตรต้องไปยื่นคำขอรับสิทธิบัตรซึ่งใช้เวลานาน แต่ในเรื่องลิขสิทธิ์ใช้เวลาไม่นาน แค่เพียงยื่นคำ จดแจ้งข้อมูลก็สามารถที่จะขอรับความคุ้มครองตามลิขสิทธิ์ได้ หรือไม่ต้องไปขอ จดแจ้งข้อมูลก็ได้ความคุ้มครองทันทีในเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ สิทธิบัตรเป็นทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมทำไม กล่าวว่าสิทธิบัตรเป็นทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมเพราะว่า สิทธิบัตรนั้นเกี่ยวข้องกับ การประดิษฐ์และการออกแบบผลิตภัณฑ์ ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ผม คิดค้นหรือสร้าง ผ้าที่สามารถป้องกันรังแคได้ ถือว่าเป็นการประดิษฐ์ ส่วนลวดลายที่ปรากฏบนผ้า ถือว่าเป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์ ผมแยกความแตกต่างระหว่างการประดิษฐ์กับการออกแบบผลิตภัณฑ์ ก็คือการประดิษฐ์นั้น คือส่วนที่เป็นองค์ประกอบภายในของผลิตภัณฑ์ กลไกภายใน ส่วนการออกแบบผลิตภัณฑ์หมายถึงองค์ประกอบภายนอก ทั้งองค์ประกอบภายในและองค์ประกอบภายนอกของผลิตภัณฑ์สามารถที่จะขอรับความคุ้มครองตามกฎหมายสิทธิบัตรได้ นะทั้งองค์ประกอบภายในและองค์ประกอบภายนอก องค์ประกอบภายในมีการคิดค้นสร้างสรรค์ ซึ่งต้อง เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือวิทยาการทางด้านวิทยาศาสตร์ ส่วนการออกแบบผลิตภัณฑ์เกี่ยวข้องกับงานศิลปะประยุกต์นะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็ได้คุยกับท่านคณบดี งานออกแบบผลิตภัณฑ์สามารถที่จะขอรับความคุ้มครองหรือได้ความคุ้มครองทั้งตามกฎหมายสิทธิบัตรและตามกฎหมายลิขสิทธิ์ นะการออกแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยสามารถได้รับความคุ้มครองทั้งกฎหมายลิขสิทธิ์และตามกฎหมายสิทธิบัตร แต่ถ้าขอรับความคุ้มครองตามสิทธิบัตรต้องใช้เวลานาน แต่ขณะที่ถ้าเราเอางานของเรา ถือว่าเป็นงานลิขสิทธิ์เมื่อไหร่จะได้ความคุ้มครองทันที ระยะเวลาการคุ้มครองก็แตกต่างกันไป แต่อย่างไรก็ตาม ผมมานั่งวิเคราะห์ดูแล้ว ถ้าการออกแบบผลิตภัณฑ์ของนักศึกษาหรือท่านคณาจารย์ทั้งหลายเนี่ย จะขอรับความคุ้มครองตามสิทธิบัตร ผมว่ามีประโยชน์ในทางการค้าหรือเชิงพาณิชย์ นะครับ แล้วผมจะจะพูดว่าทำไมถึงมีประโยชน์มากกว่ากัน ถ้าเกิดผมลืม point นี้ อาจารย์อย่าลืม รีมายผมให้ให้พูดตรงนี้ด้วยนะครับ ผมผมมานั่งคิด เมื่อวานเนี่ยผมประมาณวันจันทร์เนี่ย ผมก็คุยกับท่านนายก นายกสมาคมทรัพย์สินทางปัญญานะครับ ไม่ใช่นายกปู ผมก็คุยกับท่าน ผมก็คุยกับท่าน ท่านก็อืม การมีมีคำถามคำถามหนึ่งอ่ะ ผมเคยไปบรรยายแล้ว มีคำถามหนึ่งก็บอกว่า แบบโมเดลของบ้านอ่ะ ภาพว่าภาพภาพเขาเรียกอะไรนะ บ้านที่ออกแบบมาเนี่ย จะขอรับความคุ้มครองตามลิขสิทธิ์หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ ซึ่งมันสามารถที่จะได้ทั้งสองอย่าง ถ้าคุณไปจดทะเบียนขอรับการคุ้มครองตามสิทธิบัตร คุณก็จะได้เป็นผู้ทรงสิทธิบัตรใน ในในการออกแบบผลิตภัณฑ์บ้านตรงนั้น แต่ถ้าไม่ได้ไปขอรับความคุ้มครองจดทะเบียนเกี่ยวกับเรื่องแบบบ้าน แบบบ้านนั้นที่วาดออกมาก็จะได้ความคุ้มครองตามกฎหมายลิขสิทธิ์ แต่ทั้งสองอย่างเนี่ยจะเอาลิขสิทธิ์ดีหรือสิทธิบัตรดี มันมีผลประโยชน์ที่แตกต่างกันนะครับ แล้วผมจะบรรยายไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเฉลยต่อไป การที่กฎหมายเนี่ย ให้ความคุ้มครองกับการ ออกแบบผลิตภัณฑ์หรือให้ความคุ้มครองกับการประดิษฐ์ เนื่องจากว่า สังคมจะได้เทคโนโลยีวิทยาการอันทันสมัยอยู่เสมอ เนื่องจากมีข้อกำหนดในเรื่องของสิทธิบัตรก่อนนะครับในเรื่องของสิทธิบัตรการที่จะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายสิทธิบัตร การประดิษฐ์หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์นั้นต้องเป็นสิ่งใหม่ซึ่งไม่เคยปรากฏอยู่ในสังคมมาก่อน เมื่อไม่เคยปรากฏ การออกแบบผลิตภัณฑ์หรือไม่เคยปรากฏการประดิษฐ์สิ่งนั้นมาก่อน รัฐจะออกหนังสือสำคัญที่เขาเรียกว่าสิทธิบัตรให้ เมื่อใครได้รับหนังสือสำคัญที่เรียกว่าสิทธิบัตรก็จะมีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในการแสวงหาผลประโยชน์จากการออกแบบผลิตภัณฑ์นั้นหรือการประดิษฐ์นั้นสามารถนำการประดิษฐ์ไปผลิตเป็นสินค้าออกจำหน่ายสร้างผลกำไรได้หรือสามารถที่จะเอาแบบผลิตภัณฑ์นั้น ไปเป็นแบบในการผลิตผลิตภัณฑ์ ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น ถ้า ผมออกแบบแว่นตา ผมก็มีสิทธิ์ที่จะถ้าผมได้รับความคุ้มครองโดยยื่นขอรับความคุ้มครองตามกฎหมายสิทธิบัตรให้ผมมีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว ในการนำแบบแว่นตาของผมเนี่ยไปผลิตเป็นแว่นตาออกขาย คนอื่นก็จะไม่มีสิทธิ์เอาแบบแว่นตาของผมที่ได้รับสิทธิบัตรนั้นไปผลิตขายแข่งขันกับผม นะครับกฎหมายก็เลยจำเป็นที่จะต้องให้ สิ่งตอบแทนแก่คนที่คิดค้นหรือคิดทำขึ้นหรือออกแบบสิ่งที่ใหม่ซึ่งไม่เคยปรากฏในสังคมมาก่อนเป็นการตอบแทน เพราะว่าถ้ากฎหมายไม่ออก ข้อกำหนดมาคุ้มครอง ให้ผู้ออกแบบ ผลิตภัณฑ์หรือผู้ประดิษฐ์มีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในการแสวงหาผลประโยชน์จากงานที่เขาสร้างสรรค์ขึ้นก็จะไม่มีใครที่จะ คิดค้นหรือคิด ทำงานสร้างสรรค์เพราะว่าคิดค้นหรือคิดทำงานขึ้นมาคนอื่นก็เอาไปก๊อปปี้เอาไปลอกเลียนแล้วไปผลิตสร้างผลกำไรโดยเฉพาะถ้าผู้ออกแบบหรือผู้สร้างสรรค์หรือการผู้ประดิษฐ์นั้นไม่มีทุนทรัพย์ไม่มีความรู้ความชำนาญทางด้านการบริหารการตลาดคนอื่นที่มีความรู้ความชำนาญด้านบริหารการตลาดพอเห็นการประดิษฐ์ใหม่หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ก็เอานั้นไปผลิตขายทำกำไรได้กฎหมายจึงต้อง ออกมาเพื่อให้ ผู้ออกแบบหรือผู้ประดิษฐ์มีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวเป็นการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ระหว่างรัฐกับผู้ประดิษฐ์หรือผู้ออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ ต่อนะครับ การประดิษฐ์ หรือ การออกแบบผลิตภัณฑ์ หรืองานอันมีลิขสิทธิ์ต่างๆ ถือว่าเป็นปัจจัยหรือเป็นวัตถุดิบที่สำคัญของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ การออกแบบผลิตภัณฑ์ การประดิษฐ์ ล้วนแล้วแต่ต้องใช้ Creative Idea หรือความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์มาอย่างไร เราจะต้องประเด็นนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะเราจะเอาไปใช้ในการวิเคราะห์ว่างานที่เราสร้างสรรค์มาอย่างรูปภาพวาดของน้องโจลี่ลูกสาวผมที่วาดออกมาเนี่ย ถือว่าเป็นงานที่รับความคุ้มครองทางมีลิขสิทธิ์หรือไม่ ประเด็นที่สำคัญงานที่รับความคุ้มครองต้องเกิดจาก Creative Idea หลังจากที่ Creative Idea ออกมาแล้ว Creative Idea นั้น แนวความคิดในการสร้างสรรค์นั้น ได้ถูกนำมาใช้เป็นปัจจัย หรือเป็นวัตถุดิบในการผลิตสินค้า หรือพูดง่ายๆว่าอุตสาหกรรมสร้างสรรค์หรือเศรษฐกิจสร้างสรรค์มันก็เกิดขึ้นจากวัตถุดิบที่มีต้นกำเนิดมาจากความคิดหรือความสามารถในการผลิตสิ่งใหม่ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน และอยู่ภายใต้กฎหมายลิขสิทธิ์หรือสิทธิบัตรนั่นเองนะครับ